นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เป็นรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต ออโตเมติก ตัวฮิตยอดนิยมจากค่าย Yamaha ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในขุมพลังของเครื่องยนต์ Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เป็นเครื่องยนต์ Blue Claw ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี พร้อมระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ ให้กำลังสูงสุด สิบห้าจุดสี่ แรงม้า ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแบบเต็มระบบ พร้อมลูกสูบแบบ Forged ที่แข็งแรงและทนทาน ระบบการสั่นสะเทือนด้านหน้าเป็นระบบ Telescopic ด้านหลังเป็นระบบ Unit Swing ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเดียว พร้อมระบบ เอ บี เอส สำหรับรุ่น เอ บี เอส ส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรก ในส่วนของภายนอก ค่าย Yamaha ได้ทำการปรับโฉมดีไซน์ใหม่ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวดุดันด้วย Full Cowling พร้อม Air Management Layer Design และ X Iconic ไฟหน้าและไฟท้าย Full แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light แล้วยังเพิ่มฟีเจอร์ล้ำๆ ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นชุดเรือนไมล์ดิจิทัล แสดงผลด้วยกราฟิก บนหน้าจอ แอล ซี ดี สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Y-Connect ที่ใช้งานและสวิตช์เปลี่ยนโหมดได้ง่ายขึ้น ระบบกุญแจ รีโมทอัจฉริยะ ช่องเสียบต่อสายชาร์จ แบตเตอรี่มือถือ และช่องที่เก็บสัมภาระใต้เบาะขนาดใหญ่ จุได้ถึง ยี่สิบห้า ลิตร ในส่วนของราคา Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รุ่น Standard Version ราคาเริ่มต้น หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ในส่วนของรุ่น เอ บี เอส Version ราคาเริ่มต้น เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท